เอาเลยทุกคนก็ผมก็ขอ
Get a whole lot better than this.
สวัสดีทุกคนด้วยผมสวัสดีนะผมวันนี้ผมเป็นแมตช์
The conditions are utopian.
Pre-season แรกที่เปิดก่อนจะเปิดซีซั่นของ Nolsyln YT ผม
The sky is blue,
ซึ่งวันนี้ผม
and the players are with us for a football match so widely and keenly anticipated.
มาเจอกันในเรื่อง ของ Buriram ยูไนเต็ดนะ ผม เป็น Pre-Season นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าทุกคนเห็นนะ ครับก็จะมีนักเตะใหม่เข้ามาทั้งหมด 2 คนด้วยกันนะผม
Truly, this is pristine,
ในวันนี้นะครับ
and the level of expectation and excitement is reflected in the smiling faces of the crowd.
ก็ คนแรกผมก็คือคิริว คาซึมะนั่นเองครับผมซึ่งก็ เพิ่งย้ายมา
They know it means so much, and they
จากญี่ปุ่นสดๆร้อนๆเลยครับผม
also experience between them a great sense of privilege
เนื่องจากว่า ต้องการจำเป็นต้องมีกองหน้าคนใหม่จริงๆแต่ไม่มีใครมาทดแทนได้เลยต้องจำเป็นต้องซื้อ
at being able to attend this most special of games.
คิริวคาซึมะกลับ มานั่นเองครับผมและกองหลังอีกคนคือมาริโอผม จาก
Is a venue this which certainly adds to the spectacle of the game it stages.
High and Roll The Worst Triple X นั่นเองครับผมนะ
One of the
ซึ่ง
most impressive arenas in this part of the world.
ก็จะมาจากโรงเรียนซูซู รันนั่นเองผมสำหรับมาริโอก็จะเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดในปัจจุบันตอนนี้นะครับ
Manchester have chosen to go with a 3-6-1 formation, Jim.
ซึ่งจะบอกเลย ว่าการมาเจอกับ Buriram United ครั้งนี้ คงไม่ใช่เรื่องที่ยาก หรือว่า
Well, I can only suppose that the plan is to
มีโอกาสได้ ชนะน้อยหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมแต่แน่นอน
play on the counter-attack, Peter, to lure the opposition
ว่า การเปิด Pre-season ครั้งนี้ผม
up the field
นักเตะพวกเราฟิตอย่างเต็มเปี่ยมผม
and look to spring a surprise.
เนื่องจาก ว่าก่อนจะเปิดซีซั่นเราต้องไปเล่นหน้า
There isn't much point in keeping your wing-backs deep
ของยูฟ่ายูโรปาลีก ก่อนนะครับ
if up against only one striker.
ผมนะ ซึ่งจะเป็นยังไงมาดูกันเลยครับผมนะท่านผู้
So
ชมเป็นคิริวสมาผมไปที่พิกโซของ
deception would appear to be the theme with
ผมต่อไปที่คิริวสมา
this system, and I think they've got a good chance of making it work as long as everybody is committed
อิสเปส ราผมขวาสุด ไปครับผมขวาสุดไปที่พิทินหมู พิทินหมูผมยัง ไงเป็นวิริยะไปครับผมเป็นคิริวส
on the counter.
มา
Just joining us, we are already underway.
คิริวคาส มาผมล็อกขึ้นไปที่พิทินหมูต่อไปที่พิสระได้จังหวะยิงโอ้โห ยังไม่ติดด้วย
Good effort first time.
ผมลูกทีนะฮะเป็นทางด้านของ
Yeah, quick thinking and the right choice Lee, but that was difficult to get right.
กองหลัง Buriram ยูไนเต็ดนะผม แหมที่เข้ามาสกัดบอลตรง นี้ก็ผมดูผม แม่ถือว่าเป็นการ cut โอ้โหเกือบ cut back นะเมื่อกี้แต่ว่ายังหลอกได้ผมนะแม่ แหมยังได้ผมนะของพี่สลาผมเป็นลูกเปิดมุมจากพี่สลาผมเป็น short corner ไปที่ผมอิโซโห
Played it short.
ไหนผมพลิกมาพลิกคืนนะผมยังไงหาช่องไม่เจอ จะจ่ายไป ให้มาริโอแต่มันไม่ติดนะผมยังรอยครับผม
Averted for now.
บี้ผมต่อไป
He's made certain that won't get through.
ยังไม่ได้ผมเก็บบอลต่อไปที่พี่ชิมู คืนไปที่พี่สลาผมต่อกลางไปที่ พี่ริว
Played out to the right.
อิสระผม เปิดไปที่พี่นัสเทคโมโอ้โหไม่ได้ผมคือเพียวเทคโมยังได้ผม
Back into the middle. Last-ditch defending, but that'll do.
เป็นพี่บิสกา จับบอลโอ้โห แก้วผมก็ผมยังไม่ได้ผมยัง ให้ขึ้นไปที่พี่บี้ผมจังหวะโอ้โหโดนแก้วผมยังไม่ไงโอ้โหยังได้ผมนะนึกว่าจะเป็นการปรับไฟแต่พี่ทินมูยังมาเก็บบอลขึ้นยังไม่ได้ผมปาติโน่ผม
Turns and goes back.
ปีกซ้าย ยังไงผมพยายามเลี้ยงริมเส้นรอเพื่อนเติมผมสไลด์ไปก่อนพี่ดักบอลไปที่ท่านของวิริยะครับผมวิริยะโอ้โหพี่เจ้าเทผมลูกนี้สไลด์ครับผมนะ
Be a throw in.
แหม ทำเป็นเล่นไปครับผม เป็นวิริยะผมยังไงทุ่มไปที่ใจเด็ดคืน ไปที่ปาติโน่ผม
Gets into some space.
โยนไปยังไม่ได้ผมแต่ใจแป๊บผมยังจับบอลได้อยู่ครับผมนะแม่ ไอ้ผม โอ้โหเปิดไกลผม โอ้โหตรงเป๊ะผมตรงนี้เป็นพี่หนังสือผมยังไงต่อขวาสุดไปที่พี่สระต่อไปที่พี่ทินหมูต่อไปที่ คิริวคาซึมะผมยังไงเดียวเดียวอย่างนี้ผมคืนไปก่อนนะผมพี่ทินหมูต่อคืนไปที่คุณเพียวเทค
Spotted the runner, played it through.
มุมยังไม่
He just whacks it away.
ได้ผมนะ โอ้โหท่านผู้ชม อย่างไงผมเป็นบุรีรัมย์แต่เหมือนกับโอ้โหยังคงเล่นอยู่หน้าโกงคุกคิกฮะ ต่อไปแต่ว่าเหมือนจะใจเด็ดกับพี่โอ้พี่
Good challenge, he just stood firm.
โซหัวทันกว่าผมไปผมที่ปีกขวาพี่ทินหมู
Dashing forward at pace.
พี่ทินหมูไงผม เปิดเข้าในไป
He's left his man, and he put it away!
ที่คุณเพียวโอ้โห ลูกนี้ผมนะเปิด Pre-Season ด้วยคุณเพียวไฟชนะผมนะแหมได้ยิงเต็มถูกผมแหม เนื่องจากว่า
Well, from right in front of goal, there was no way he was going to miss.
มีการขอ ว่าขอเปลี่ยนเบอร์นะคุณเพียวผมทักมาหลังไมค์
It's rarely a problem when that much time is afforded in the penalty box.
นะครับว่า ขอเป็นเบอร์10 ได้ไหมครับงั้นผมก็จัด ไปดีครับผมนะแหม
Nobody sensed where the danger was lurking,
เขาขอมาก็
and the finish was made a lot easier.
ต้องจัดไปผมเบอร์ 10นะฮะจัดให้เขาซะหน่อยครับผมแหมถือว่าเบอร์10นี้ผม ยังไม่มีตำนานคนไหนเคยใส่ผมใน Nolsyln YT ผมนะแหมก็ถือว่าเขาเป็นการเปิด Pre-Season ด้วยการยิงเข้ามุมผมนะแม้ต้องชมพี่ทีนหมูผมที่เลือกในการแทงนะครับผมไม่ใช่การเปิดเข้าไปธรรมดาผมนี่ผมเป็นการจ่ายเรียบๆธรรมดาผมใส่มาโอ้โห ได้วิ่งเข้ามาซัดเต็มข้อแล้วเต็มแข้งครับผมนี่คุณเพียวพี่ทีนหมูผมนะ แหม ไม่ได้เล่นด้วยกันนานครับผมแต่ก็ในการฝึกซ้อมก็ยังซ้อมกันด้วยกันดีครับผมนะสอง
Manchester themselves into the lead.
คนนี้
Yeah, this is also a chance to see what happens to their level of concentration from here.
อย่างให้ผม ตามไปก่อน 1-0 ครับผม Nolsyln YT ผมปาติโน่ผมต่อผมวิริยะโอ้โหยังได้ผมพีสไลด์ต่อไปที่คิริวคาซึมะผมคิริวเปิดงามๆโอ้โหจังหวะนี้ยังไงผมเหมือนจะโอ้โหยังได้ผมพี่ทิโมลีมเส้นปะ fake shot หนึ่งทีผม
Weighted pass. It's got through. Nicely controlled.
fake หนึ่งทีโอ้โห
So who's he picking out?
fake ล้มผมเปิดเข้าใส่พี่คุณเพียวเทคโอ้โหมันไม่ได้ผมเป็นคิริวคาซึมะแต่ว่ายังไงโอ้โห
The shot on!
เป็นจังหวะของโก ผมที่หลงทางเองนะผมคิริวคาซึมะผมแหนได้ยิงเข้าไปโอ้
Taken with style. And already they're looking to run away with it.
โหสไลด์ งามๆผมแม่ ต้องบอกเลยฮะโอ้โหช็อตเมื่อกี้ผมตกใจมากๆผมโกเหมือนจะหลงพรไปแล้วนะฮะ
Manchester are really pouncing on any stray passes in midfield.
แหม
We're talking seconds from interception to the back of the net.
ทำเป็นเล่นไปผมแต่พี่ทีนมูดูผม โอ้โหล็อกขาหักครับผมเปิดเข้าไปที่เพียวเทคโอ้ไม่ได้ผมเหมือนจะฉลับนิดนึงโอ้โหแล้วมันโกปล่อยแล้วครับผมนะ
Counter-attacking heaven.
แม่เขาเรียกว่าโกขาตายนะฮะจังหวะนี้นะครับท่านผู้ชม แม่โอ้โหจังหวะนี้ยอมใจจริงๆครับผมพี่แกนะคุณทินมู แม่แล้วแก ล็อกขาหักเลยครับผมเนี่ย โอ้โหมันเหมือนโกจะวิ่งตัดเข้ามาผมแต่ว่าเหมือนกับหลงทางนิดนึงครับผมเป็นคิซึมาผมยัง reflex ดีกว่าครับผมวิ่งเข้ามาซัดเต็มข้อแล้วเต็มแข้งเหมือนเดิมครับผมนะแหมการกลับมาจากญี่ปุ่นครั้งนี้ผมทำให้แกดูดีขึ้นนะครับเล่นเทคนิค
Things starting to look very comfortable.
possession game แล้วก็เล่นตามแผนของอุสลินได้ดีขึ้นนะ ผมนะบอกเลยว่าเจ๋งจริงๆครับ
No doubt as to who has the momentum here now.
ผมการกลับมาครั้งนี้ ของพี่แกนะ
The only doubt is how many is coming.
ครับ อย่างไรผมยังไม่ได้ผมเป็นวิทยาโอ้โหพี่สาวผมยังแทงได้อยู่แต่ว่าเป็นบอลของปาติโน่ผมใจเด็ด ใจเด็ดยังไงคืนไปที่แก้วผมครับผม โอ้โหพี่สโมเข้าบอลนะผมอย่างได้ผมแต่เป็นใจเด็ดนะผมเดียโก้
Better of his opposite number.
โอ้โหเป็นมาริโอผมยังไงยังได้อยู่ครับผมนะ
Yeah, that's top defending and preventing him turning, which can open up many possibilities.
อย่างไรผมต่อไปที่คุณเพียว แทงโอ้โหขึ้น สูงครับผมแต่ว่าเหมือนจะพลาดลูกนี้ครับผมนะแทงให้ใครก่อนนะผมท่านผู้ชม อย่างไรผมไฮเด็ดโอ้โหคุณเพียวดักบอลนะผมแม่สวยงามลูกนี้ครับผมนะไปผมไปที่มาริโอมาริโอต่อไปที่เคียวเทครับผม
Manchester have scored two quick goals here
ยังไง ยังเล่นกันกอง หลังผมโยน ไปผมมาริโอผมและโยนนิ่งๆโอ้โหลูกอย่าง
and are firmly in the driving seat.
นิ่งครับผมลูกนี้แม่เทคมุมได้สวยผมคิริวไปที่เป็นหนังสือครับผมแทงครับผมล็อกทีหนึ่งครับผมนะอย่างไรผมล็อกทีหนึ่งครับผม
2-0 the score.
fake shot ไปเตะหลังไปที่คุณเพียวคุณเพียวยังไง หาช่องครับผมหา
Got a sight of goal here.
ช่องคืนไปที่โอ้โหมันจะแทงคืนแล้วผมเป็นคิริวคาสมะโอ้โหแล้วยิงโอ้โหธรรมดาครับผมนะ
Shoot! Only by poor finishing.
แม่มันจะพลาดแล้วลูกนี้นะครับ
I think a little eagerness just Got the better of him.
แม่ เทสูงเนื้อหนมศิวรักษ์
He may have been thinking about back page headlines there.
ไหนผม ไมคามี่ผมเป็นการบุกของ Buriram United ครับผม วิริยะครับผมโอ้โหตัดบอลก่อนนะผมพี่อิสระต่อไปที่คิริว คิริวต่อไปที่อิสระอย่างให้ผมชิงกันวันทูครับผมชิงวันทูอย่างนี้ผมยังไงคอร์ดโอ้โหนิ่งๆและทำการยิงเข้าไปโอ้โห ท่านผู้ชมครับผมลูกนี้นะครับโอ้โหยอมใจจริงๆครับผมนะแม่ เดอะคอตจริงๆครับผมเขาคนนี้ครับผมนะ แหมไม่เคยแบบโอ้โหแอค
Oh, a goal of real quality.
จริงๆก็
He made it look ridiculously easy.
ยังแอคอยู่เหมือนเดิม ครับผมทั้งของคิริว นะครับ
Well, most of those go high and wide because of their difficulty.
แหม ต้องบอกเลยว่าลูกนี้นะฮะ
He made it look like he does it every day.
ยอมจริงๆครับผมแทบจะแสกหน้าโกอยู่แล้วนะลูกนี้ครับผมโอ้โห แกยิงไม่พักจริงๆครับผมคิริวเนี่ยฮะยิงไม่ถึง10 นาทีดูผมไม่ต้องจับแล้วมันเล่แสกหน้าโกไปเลยครับผมโอ้โห ทำเป็นเล่นนะครับ ลูกนี้นะฮะแหมค่อนข้างเฉือนกันเล็กน้อยจริงๆ <laughs> โอ้โหดูครับผมนะไม่ต้องจับครับผมขออนุญาต ยิงนิ่มๆครับผมอ๋อ ถือว่าเฉียวโกลนิดนึงครับผมลูกนี้นะครับ แหม 3-0 ไปแล้ว ผมในเวลา
Manchester take a 3-goal lead and they are romping out of sight.
อันสั้นนะยังไม่จบครึ่งแรกเลยนะ ครับ แหม อย่างไรครับผมเป็นไมคามี่ครับผมต่อไปที่ใจเด็ดใจเด็ดต่อไปที่วิริยะผมยังไง โอ้พิธีมู
Went in for a slide tackle and executed it cleanly.
สไลด์ผมยังไง พิธีมูต่อ ไปที่คิริวแต่ว่าโอ้โหยังไม่ได้ผมใจเด็ด แก้วพรหมผมยังไม่ได้ผมนะ หาย พากรโอ้โหยังได้ผมลูกเบี้ยว
Gets wrestle off the ball.
แหมแต่เข้าน้ำมันฟ้าผมลูกนี้
Little doubt, that is a foul.
แก้วผมยังไงต่อไปที่ไหปากร ยังไงผมพยายามดักบอลผมเป็นมาริโอเทคโมงโอ้
Goes long.
โหไม่ติดนะผม
Wants to play him in. It's a minor communications breakdown.
แต่เล่นเร็วจากพี่แจ๊บโมผมยังไง เป็นอีกโซโหผมยังไงต่อขวาสุดโอ้โหแล้วจังหวะนี้ผมต่อซ้ายๆไปแต่ว่าโอ้โหยูจุงซื้อผมยังได้ผม
Breaks on here. Oh, good interception.
ยังไงผมใจเด็ด ใจเด็ดลูกนี้อย่างโอ้ แทงก่อนนะผมนะ
Wants to get it forward quickly.
เดียโก้ อย่างได้ผมมาริ โอ
It's loose. Who's getting there?
ต่อไปโอ้โหจบครึ่งเวลาแรกไปก่อนนะผมนะคนนะ แหม
Final action of the first half. As easy as 1, 2, 3.
3-0ไว้ก่อนนะผมในครึ่ง เวลาแรกนี้นะครับเริ่มเจอกันครึ่ง2นะ
It really has been that straight.
ครับทุกคน อ้าวทุกคนกด sub กันหรือยังครับผมนะถ้ายังไม่ได้กดเนี่ยช่วยกดให้หน่อยแล้วกันนะครับผมนะแล้วก็อย่าลืมนะกด sub แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆด้วยนะเพื่อไม่ได้พลาดคลิปใหม่ที่ผมกำลังจะลงนะครับผมโอเคสำหรับตอนนี้ก็ไปดูคลิปกันต่อเลยครับผม Nolsyln โอคุครับผม เปิดมาที่ครึ่ง2ผมเป็นบุรีรัมย์
Need to say anything, or can I simply refer you to the scoreline?
ไม่ได้เปิดบอลนะผมตรงนี้ ไปที่วิริยะผม
Manchester, 3 goals to the good after a really excellent first half that's been
ใจเด็ดนะผม โอ้ ยังไม่ได้ผมนะเป็นปาติโน่ ผม
intriguing to watch.
ปาติโน่โอ้โหคอร์ส
Plenty of highlights to show you during the break.
ไปครับผมนะ โอ้แต่ว่าแหมมันจะคอร์สไม่ติดนะผมนะ เป็นคีริวผมคือไปที่พี่บี้โอ้โหโดนแย่งผมเดโก้ยังโอ้มาริโอไล่บอลนะ
We're properly into the second 45 minutes.
ผม
No change to either side during the break.
อย่างไงครับผมแต่ว่าโอ้ยังได้พี่สลาผม
Looking to break out here.
จินมูผมต่อไปที่คิริวเหลือไปที่พี่จินมูผมแทงช่องโอ้โหยังไม่ได้
It's been intercepted.
ผมนะ
That will come to nothing.
ใจเด็ดผมคืนไปที่ ไมกามี่ครับผม แกผมครับผมแกผมพีบีโอ้เข้ามาตัด บอลผมสวยงาม
A mixture of good defending and indecisive passing.
พี่โซโหผมยังไงแทงไปที่พีบีผมแทงขวาโอ้โหสไลด์ดักบอลก่อนครับผมนะไมคามี่ครับผมยังไงครับผมเป็นอิสระผมยังไงต่อกลางครับผมเล่นชิงกันก่อนผมพี่อิสระโอ้โหคืนครับผมพี่นัทสึคืนไปที่คิริวผมคิริวโอ้ยิงครับผม
No progress. Much subtlety, he's launched himself there.
แต่โดนสไลด์ดักบอลครับผม แม่ บุรีรัมย์ครับผมดักเริ่มจะ
Bit of an appeal, but nothing doing.
มีเทคนิคในการดักบอลนะครับผม เทคมง
Nothing wrong with that tackle.
โอ้โหไม่ได้ผมมาริโอมงไม่ติดแต่ว่าอย่างคืนบอลได้ก่อนนะผมนะอย่างได้ผมคิริวต่อผมขวาสุดพี่วีผม
4-1 free.
ขวา ไปที่ทีนหมูผมนะหลุดขวาอีกแล้ว
Plays it out to the flank. Here it comes.
ไมคิมี่ผมยังไงไมคามี่ต่อผมพี่อิสระ ผมจับนิดนึงแล้วก็ต่อไปที่คุณเพียวยิงโอ้โหยังไม่ได้ผมเทคโมก่อนแต่เป็นพี่อิสระผมยังไงหาช่องผมคืนไปที่แทงไปที่พี่ผม
Must score. He's gone for it.
ยังไง หาจังหวะต่อบอลกลางเกินคุกคิกอยู่กลาง โกพี่นัตสึได้ซัดเต็มข้อโอ้โห
Plays it back. Going for goal!
ซิเวลัก ครับผมยังจับได้
That is a class save.
ก่อนนะผมนะ
He had to be at his best.
แหมเกือบเข้าเสาแรกครับผมลูกนี้
Well, that's why we all say indecision is fatal.
เปิดมาก่อนนะผม มาริโอยังไงเทคโมงโอ้โหเดโก้สูงว่ะยังไม่ได้ผม
Surely a foul free kick.
อ้าวแต่เหมือนจะไปฟาวจักรพันธ์นะครับลูกนี้ โอ้โหเป็นจังหวะเข้าบอลนะครับ เป็นฟรีคิกครับผมของบุรีรัมย์ ยังไงครับผม เปิดเข้ามาผมไม่ได้ผมยังไงเป็นปาติโนโอ้โหยังไม่ได้ผมนะ
He's had a shot!
แม่
Oh, that is an awful miss.
ยังไม่ได้ผมยังไม่ได้
Oh, I'm not sure what he had in mind, and I don't think he knew either.
แต่จังหวะยิงนะฮะ แต่ว่ายิงไม่เข้านะครับ เป็นเจ้าโหมเปิดงามๆขึ้นไปครับผมนะเทคโมงคิวไปที่พี่ผมต่อไปอิสระ
This defence is wary about opposition pace.
ขวาสุด ไปที่พี่ทินมู เอายังไงครับผมพี่ทินมูหลุดอย่างนี้
Just not getting too tight.
หา จังหวะต่อไปให้เพื่อนเทค
Yeah, they know that if they
โมไม่ได้ครับผม
step up there, their keeper could get a whole lot busier.
นะ เป็น ไฮดากรนะผม เป็นเดโก้ผมโอ้ โหสไลด์ดักบอลนะผมมาริโออย่างได้ผมนะสวยสวยงามจริงๆครับผมลูกนี้
Real chance to break. Excellent tackling here, and that one perfect example.
เป็นนักอย่างไม่ได้ผมนะ เป็นปาติโน่ผมโอ้สไลด์ดักบอลนะผมพี่ เคเทผม ไปที่คิริว
Clear that he's being singled out.
ต่อหลังครับผมคืนหลัง Nolsyln YT ก็ ยังไงจะได้อีกลูกหนึ่งไหมครับยิงซัดเข้าไปโอ้โห
Well, this helped.
แม่
Great football, shot and save.
จังหวะศิวรักษ์ได้ปัดนะผมลูกนี้นะ
Manchester were again presented with an opportunity to break and look
แม่ skill goalkeeper ได้ทำงานนะ ฮะนี่ ผมนะ แม่ถือว่า ต่อ
very, very threatening.
แทงได้แบบโอ้โหแทงได้แบบสวยงามผม มันติดโกนิดนึงครับผมลูกนี้ เป็นการเปิดของพี่สละผมเปิดไปเทคโป่งมาริโอ โอ้โห
Towering header!
สูงไปนิดนึงครับ ผมแม่มาริ
It goes to show he is human after all.
โอลูก นี้
Oh, look, I don't want to sound too dismissive, but from here, that looks the harder thing to do.
รู้ผมนะ ได้โอ้โหไม่มีคน ขึ้นเทคกับ แกจริงๆ ครับผมนะแกได้ ขึ้นคนเดียวเลยนะครับ เป็นสิบลักผมได้ต่อไป ดูจุงซื้อผมยังไงแก้วพรหมครับ ผม
Aimed long and direct.
ออสวาโดครับผมยังไง หาจังหวะครับผม
Manchester haven't made a substitution yet.
ไปที่อาวาโดไปที่เด โก้โอ้โหแต่เป็นไมเมเนสผมตัดบอลให้ก่อน
Well played, he saw that coming.
ผิดหนังสือผมยังไงต่อไปที่พี่สโหผมต่อไปที่พี่อิสระ แทงขวาสุดอีกแล้วผมพี่ทินมูแม่ทำงานหนักครับผม
Wide. He's got options out wide.
ปีกขวาของเราทำการล็อกทีหนึ่งครับผม fake shot ไป fake shot อีกทีหนึ่งต่อกลางไปที่พี่อิสระต่อไปที่ไม่ได้ซัดโอ้โหไม่เข้าครับผม
Got his work done.
แม่โล่งๆเลยนะ
All he'll be thinking is, please, ground,
ครับแต่ยังยิงไม่เข้านะฮะลูกนี้
swallow me up.
แม่ดูภาพฉายดิแม่แก MVP จริงโอ้โหล็อก1ล็อก2โอ้โหจ่ายเข้ามาครับผมต่อได้ยิงครับผมโกปัดไปก่อนนะครับ เป็นเปิดมุมจากพี่อิสระ
What changes here for both sides, in fact.
ผม เปิดเข้าไปที่พี่เอ็กโซได้เทคโมโอ้โห
Back to meet it! Went with his head, but couldn't steer it in.
ยังไม่ เข้าครับผม ลูกนี้นะฮะ แม่เปิดได้สวยจริงๆผมแต่ได้โหม่งเข้าเสาแรกครับผมแต่ว่ายังไม่ถึงนะครับ เป็นฝั่งบุรีรัมย์ผมได้เปิดบอล เปิดเข้าไปไกลๆครับผมนะ ไมโอเทคโมงโอ้โหบอลนิ่งครับผมอย่างได้ ผม
Weak strength, too strong for his opponent.
แต่ยังเป็นบอลโอ้พี่บี้มาสับบอลตรงนี้ ครับผม
Forward, what does he try from here?
เป็นคิริว พี่บี้ครับผมยังไงหาจังหวะล็อกครับผมไปที่คิริวปีกซ้ายผมคุณเพียวต่อโอ้โห เป็นบี้บี้เดสกาได้ซัดเต็มข้อแต่ว่าโอ้โห
Right through the middle. Can he score?
ไม่ เข้าผมนะน่าจะเฉียวๆนะลูกนี้
Disappointing finish in the end. Another example of how comfortable this team is on the break.
โอ้โหและแกยิง แรงที่สุดในทีม Nolsyln นะครับพี่บี้นะครับถือว่าเป็นคนที่ยิงแรงที่สุดเลยนะครับดูผมดูแกได้วางเท้าโอ้โห แรงๆเลยลูกนี้ แม่กล้องแทบจับ ไม่ทันนะฮะ
Could be another change here.
แม่แต่ว่ามันออก
Well, his stamina was called into question then, but there's absolutely nothing wrong with his heart and the effort he put in.
ไปนิดเดียวเท่านั้นเองครับผมนะลูกนี้
He was very willing, though, not quite able.
ไปผมบุรีรัมย์ เขียวเทคโมงผมยังได้อยู่ยังไงโอ้ไม่ได้ครับผมนะ ปาติโน่โอ้ยังไม่ได้ผมเป็นมาริโอ
He's brushed off the ball there.
ต่อ เป็นพี่อิสระเตเกบอลคิริวครับผม
Forward it goes.
ต่อซ้ายสุดไปที่พี่ทิมู พี่ทิมูยังไง
Well, they could break here.
พี่ทิมูผมจังหวะหาจังหวะต่อคืนนะผมเตะกองกลางไปแทงโอ้โหพี่วีไปแทงแต่ว่ายังเก็บบอลได้อยู่ผม
That's well defended.
เป็นโอ้ไม่ได้ผมแม่หลังแน่นจริงๆครับผมนะบุรีรัมย์แต่เหมือนปาติโน่โอ้โหจะหลุดผมแต่เป็นเดโก้
Now the breakaway.
ต่อไปที่เดโก้ยังไงไปผมไปที่นุชนำยังเคลียร์ก่อนผมทางด้านของมาริโอครับผม
That intervention was very necessary.
แหม เขียนให้ขาดเหมือนกระดาษ A4 นะฮะลูกนี้ สารชาติครับผม สารชาติโอ้โห ไหนไม่ได้ผมสุภโชคสารชาติ
Poor throw that, that with relative ease.
เสือโซโฮมยังไงไปที่พิทินมูพิทินมูต่อกลางไปที่พิโซโฮมยังไงหาอู้ยังถึงบอลก่อนครับผมเป็นทางน้องพี่ไปแอร์ super sub ที่ลงมาครับผมยังไง
Helps available out wide.
ผมหาจังหวะผมต่อไปที่กิริโอ้ โหเป็นการโยนขึ้นไปครับผมชิปขึ้นไปเป็นพี่อิสระยังได้ผมสกัดบอลลูกนี้แต่ว่า
It's been levered clear.
ยังไม่ได้ผมเป็นการบุกโอ้มาริโอมาตัดบอลครับผมยังไง
And it's been taken straight back.
ต่อไปที่คุณเพียว
Confirmation that there will be 2 minutes stoppage time.
จะมีลูกปิดฉากไหมครับเป็นคุณเพียวผมต่อไปที่พิสระโอ้ยังได้ผมเป็นคุณเพียวคุณเพียวต่อไปที่พี่คิริว
Out to the left it goes.
คิริวต่อไปที่พี่คุณเพียวผมทีบคำงามไปที่พี่โอ้โหสิวรักษ์ยังได้แต่ไปที่หมดเลยจับโอ้โห
Should have made it four.
จะเอาลูกแบบ ลูกปิดโลงนะตอกตะปูปิดโลงแต่ว่าไม่ได้จริงๆครับผมนะ แม่ดูครับผมนะโอ้โหได้2ลูกจริงๆครับผมลูกจะไหลโอ้โห กองหลังเข้ามาโอ้โหเอาตัวกันเลยลูกนี้ผมถือว่าทุ่มเทจริงๆครับผม เป็น ลูกเปิดมุมครับผม
Ah, now some movement on the bench, and we are going to see a change.
เป็นการเปิดของพี่อิสระ ผมได้จังหวะ
Not much to go on here, and now he takes his leave.
เทคบงมาเร็ว เทคบงโอ้โหไม่ ติดครับผม
Look, you can only give your all.
แม่ เป็นลูกน้ำผมยังไง
He's delivered in that regard.
จังหวะผมยังไงเคลียร์แต่ก็จบเรียบร้อยผมนะแม่ Pre-Season ผมเป็นการ อุ่นเครื่องครับผมกับทางของ Buriram United ครับผมชนะไปในสกอร์3-0ครับผมนะแหมยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาครับผมนะสำหรับวันนี้ขอจากลานี้ผมบ๊ายบายผม see you bro ไปติดตามกันใหม่นะครับผม
Got something dealt.
Nolsyln โอกุขอใช้ลาเพียงนี้ผม see you bro.
For today. Thank you, Jim.